สวัสดียินดีต้อนรับคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะพามาปั่นสล็อตนะคะเกม Opera Dynasty นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราเล่นกันอยู่ที่ bet ละแค่ สิบหก บาทนะคะ กับทุนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เนาะรอบนี้เหมือนว่าจะแตกเยอะ จะเยอะกี่ร้อย จะถึงร้อยหรือเปล่าเถอะ เดี๋ยวซื้อ free spin ไปนะคะ ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ได้ scatter มาประมาณ ห้า ตัวป้า เมื่อกี้มองไม่ทันนะ สิบ รอบหมุนฟรีค่ะ มาดูกันเลยได้ธง feature สีน้ำเงินด้วยนะคะ ได้ไว้มาสี่เนี่ย ได้ธง feature สีน้ำเงินมาอีกแล้วทุกคน จะได้รอบหมุนฟรีเพิ่มมานะคะ แล้วก็ได้ไว้ด้วยนะคะ ไว้มากี่อันน่ะ ห้าอันเลยเหรอ ไว้มาแจกหนักมากรอบนี้ รอบนี้ไว้แจกหนักค่ะได้อีกแล้วนะคะ เจอธง feature อีกแล้ว ธงสีน้ำเงินนะคะ ก็คือแบบว่าหมุนได้หลายรอบเลยนะคะ รอบนี้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะได้ธงเรื่อยๆเลยนะ เปิดเจอธงตลอด
两倍，四倍，六倍，八倍，
คูณแปดไปค่ะ ไว้มาห้าอันสวยๆ คูณสิบนี่คือสูงสุดแล้วนะ คือแม็กแล้ว ไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ว้าว Mega Win มาค่ะ โอ้โห เกมนี้ ถ้าได้เข้า Mega Win นะ บอกเลยว่าไปถึง super mega win แน่นอน ไม่มีผิดหวัง เวลาแตกนะ จัดใหญ่ชุดใหญ่มาก ได้มา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ
两倍，四倍，六倍。
จะเจอตัวแบบธงฟีเจอร์อีกไหม สิบห้ารอบหมุนฟรีนะคะ ได้มาทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาท ถือว่าได้เยอะประทับใจเลยนะคะ ใครสนใจอยากจะมาลองเล่นเกมนี้กับเรานะ Opera Dynasty นะคะ ทักมาหาเราได้เลยเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ ติดตามช่องด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ